สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่น้องเนยจะพามาเก็บบักกอกจ้ะ ต้นเพิ่นเด้อจ้ะนี่เด้อ หมากเพิ่นเต็มอยู่ หมากเพิ่นยังบ่หล่นเบิดจ้ะ มื้อนี้จะได้จักหน่วย เดี๋ยวเบิ่งก็บ่หลายดอกจ้ะ แต่ว่าบักกอกหน่วย ต้นนี้อยากหน่วยใหญ่เด้อจ้ะ นี่ได้แล้ว ได้แล้วหน่วยหนึ่งจ้ะ หนึ่งจ้ะ ไงนะจ้ะ ตำบักหุ่ง ได้หน่วยหนึ่งแล้วพี่น้อง ดีจ้า หน่วยที่สอง หน่วยที่สอง ไงบ่พี่น้อง สองหน่วยแล้ว ตัวนี้หน่วยเน่า ดี หน่วยที่สามจ้า หน่วยใหญ่นะจ้ะ หน่วยที่สี่ เหลืองหุยๆ เลย เป็นตาตำบักหุ่งแซ่บนะจ๊ะเนาะ นี่ หน่วยที่ห้า หน่วยที่หกบ่เนี่ย หน่วยที่หกพี่น้อง โอ้ย เหลืองอุ้ยๆ เลย เหลืองอุ้ยๆ เลยจ้ะ พี่น้อง หน่วยบ่แม่นหน่วยน้อยๆ เด้อนี่ แต่เห็นบักกอกนี่ก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนะแม่ แต่เห็นหน่วยบักกอกนี่ก็อิ่มแล้วจ้ะนี่ แต่หน่วยใหญ่ๆ เหลืองๆ ตำหุ่งแซ่บแล้วจ้ะต้นนี้ อยู่นาของแม่น้องเนยเองจ้ะ มื้อนี้สิแม่นได้ส่ำนี้ล่ะ เพราะว่าผู้เพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็มาเก็บไปใส่ตำหุ่งนำจ้ะ ก็เลยบ่ได้หลาย ได้มื้อละหกเจ็ดหน่วย แปดหน่วยจ้ะ แม่น้องเนยก็สิเอาไปเข้าตู้นะจ้ะ เข้าตู้เย็น ไว้ในช่องฟรีซ ใส่ถุงไว้ในช่องฟรีซนะจ้ะ เพิ่นก็สิแข็ง แล้วถ้าเจ้าของอยากตำใส่บักหุ่ง ตำใส่บักถั่วก็เอาออกมานะจ้ะ แช่น้ำแป๊บเดียวจ้ะ หรือล้างน้ำอยู่ในก๊อก ล้างน้ำก๊อกคราวเดียว ล้างน้ำก๊อกบ่ดนก็เฮ็ดได้ล่ะจ้ะ ตำบักหุ่ง ใส่ตำบักหุ่งได้ ปาดได้แล้ว เพราะว่าเนื้อเพิ่นก็บางๆ เนาะจ้ะ ถ้าแช่ก็แช่แป๊บเดียวจ้ะ เฮาหาเครื่องหาหยังแล้วก็เพิ่นก็ ใส่ได้เลยจ้ะ เพิ่นก็อ่อน เนื้อเพิ่นก็อ่อน ลองไปเอาไปแช่ฟรีซไว้เด้อจ้ะ ได้กินเบิดปีจ้ะ คืออยากใส่ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว เฮาก็สามารถจะเอาออกมาใส่ได้เลยจ้ะ ได้เบิดปี ตำกุ้ง ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว ตำแตง <coughs> ก็สามารถจะเอาออกมาเฮ็ดได้เลยจ้ะ แค่ว่าเพิ่นยามนั้นเพิ่นก็บ่ติดกันเนาะจ้ะ เฮาก็ไปใส่เลย ใส่ใส่ถุงหิ้ว เฮาได้ไปนี่ เฮาก็ล้างล้างล้าง แล้วก็เอาเข้าไปใส่ในถุงนำกันเลยจ้ะ พอเต็มถุงเฮาก็มัดมัดมัดไว้เลยจ้ะ ใส่ได้กินอยู่เบิดปีจ้ะ เบิ่งติจ้ะ หน่วยใหญ่จ้า แม่น้องเนยมีแค่นี้จ้า สวัสดีจ้า